พี่น้องขั้นตอนของการอั่น กวนหมากม่วงพี่น้องยายรัตวันนี้ก็ไปเก็บอั่น หมากม่วงที่มันโลนแล้วมันมันสุกเต็มที่แล้วมันก็โลนเต็มที่ดินอยู่พี่น้องยายรัตก็ไปหาเก็บมา เก็บมาแล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดพี่น้องล้างน้ำดีๆแล้วเราก็มา ผึ่งให้มันแห้งผึ่งให้มันแห้งแล้วยายรัตมัดหมี่ก็เอามาปาดกวนมันออกพี่น้องเราก็บีบเอาในกับเปียกมันออกจากไว้คนละทางจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วบัดนี้เราบีบเอาในมันแล้วแล้วกับเปียกมันแล้วเราก็บีบเราก็คั้นเอาในมันคั้นเอานวลมันออกจากในออกจากอั่นบีบเอาออกจาก เปียกแหน่แล้วก็คั้นเอาให้มันออกจากนวลจากในมันไปจั่งซี้แหมพี่น้องให้มันเหลือตั้งแต่นวลแต่เนื้อบักม่วงจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้วเราก็มาคั้นคั้นให้มันแตกเข้ากันแล้วเราก็เอามา ใส่หม้อใส่หม้อแล้วเราก็มาค้าง ใส่ไฟจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ใส่ไฟไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็น้ำหลายหลายก็ให้มันบกพี่น้อง ให้มันบกลง จนกว่ามันสิแข็งจนโกนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราเฮ็ดทีแรกมันก็บ่แข็งมันน้ำหลายพี่น้องเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิ จนกว่ามันสิแข็งจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ของยายรัตมัดหมี่เฮ็ดแข็งแล้วแล้ว สิพอแล้วก็เลยสิพักไว้ให้มันเย็นจั่งซี้แหมพี่น้องอันนี้ก็ใกล้เย็นแล้วพี่น้องอันนี้พอยายรัตพอดีพี่น้องอันนี้ ที่แรกยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดใส่หม้อใหญ่ๆพี่น้องเฮ็ดใส่หม้อใหญ่มันก็บกลงบกลงแล้วแล้วเหลือน้อยน้อยก็เลยมาเทใส่หม้อน้อยนี่ เดี๋ยวไปเมี้ยนจั่งซี้แหมพี่น้องพี่น้องสิพักไว้ให้มันเย็นก็เลยเอามาเทใส่หม้อน้อยจั่งซี้ เทใส่หม้อน้อยแล้วก็ให้มันเย็นเย็นแล้วยายรัตมัดหมี่ก็สิไปตากแดดจั่งซี้แหมพี่น้องคันเราคันเราบ่เฮ็ดให้มันแข็ง มันก็สิบ่หอมแล้วมันก็สิบ่ตากบ่แห้งง่ายจั่งซี้แหมพี่น้องมันสิเป็นน้ำหลายโพดจั่งซี้แหมพี่น้อง มันตากบ่แห้งง่ายแล้วก็สิบ่แซ่บบ่หอมจั่งซี้แหมพี่น้องเราก็เลยเฮ็ดให้มันแข็งแข็งเหลือน้ำน้อยน้อย แต่กี้น้ำหลายหลายพี่น้องเฮ็ดให้มันเหลือน้อยจนว่ามันแข็งจดโกดจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วเราก็ยังพักให้มันเย็นพักมันเย็นแล้วเราค่อยไปตากแดดจั่งซี้พี่น้อง ตากแดดแล้วแล้วเราก็สิจั่งเอามาเก็บไว้จั่งซี้แหมพี่น้องวิธีเก็บเราก็ไปตากแล้วแล้วเราก็เอามีดมาปาดปาดปาดเป็นเปียงเป็นเปียงน้อยน้อย น้อยส่ำใดก็แล้วแต่เราสะดวกไผสะดวกมันดอกพี่น้องแล้วเราก็มาหั่นหั่นพันพันใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องไว้ถ้ากินโดนไปจั่งซี้แหมพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่ก็สิ ยายรัตมัดหมี่ก็สิเอาไปตากใส่อั่นถาดพาข้าวถาดใส่ถาดถาดตากใส่ถาดพาข้าวแล้วมันแห้งแล้วมันก็สิเป็นเปียงเป็นเปียงยายรัตก็สิเลิกออกมานี่ก็สิปาดปาดเป็นเปียงน้อยน้อยอันละคำละคำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หั่นไว้ออดลอดแอดแลดส่ำนิ้วมือจั่งซี้แหมพี่น้อง เราก็ กินง่ายก็กะว่าเราสะดวกแบบใดเราก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องวิธีเก็บก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันดอกสูตรบ่ตายตัวดอกพี่น้องแต่ว่าตอนเราอั่น ตอนเรากวนนี่แต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ดให้มันแข็งแข็งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้มันแข็งแข็งได้ที่มันจั่งค่อยหอมพี่น้อง อันนี้ก็พอแล้วพี่น้องยายรัตวันนี้ก็มีแต่สิพักให้มันเย็นเท่านั้นพี่น้องค่ะ สิปอดใส่ท่าแห้งเดี๋ยวการกวนมะม่วงก็สิมีส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุนก็สิ หาถ่ายแนวเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ